ในยุคที่พระป่าต้องฝึกจิตอย่างเข้มข้น หลวงปู่ชอบ ฐานสโม พระผู้มุ่งมั่นปฏิบัติธรรม เดินทางด้วยใจตั้งมั่น เพื่อฝากฝังชีวิตบวชของตน กับครูบาอาจารย์ที่ทรงฤทธิ์และมีปัญญาล้ำเลิศ นั่นคือ หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต การเดินทางครั้งนี้ไม่ง่ายเลย ท่านต้องเดินทางผ่านป่าไม้หนาทึบ ข้ามลำธารและเส้นทางที่ไม่เอื้ออำนวย แต่จิตใจของท่านมั่นคงด้วยความเพียรและตั้งใจในการฝึกฝนตัวเอง เมื่อหลวงปู่ชอบมาถึงสำนัก หลวงปู่มั่นได้ตวาดใส่ท่านทันที ด้วยเสียงดังเหมือนฟ้าผ่าแล้งกลางใจ หลวงปู่ชอบ เราจำบ่เคยลืมคำที่อาจารย์ใหญ่ท่านว่าให้ ท่านว่าไป เดี๋ยวนี้พระผีบ้ามาทำอะไรอยู่นี่ ครูบาอาจารย์บ่มีหรือไง ถึงได้มาหาเราถึงสามผง พระเขาขาดแบบนี้เราบ่รับเอาไว้เป็นลูกศิษย์ดอก ไปเดี๋ยวนี้อย่ามาอยู่กับเรา มาทางไหนก็ให้กลับไปทางนั้น บ่ต้องเข้ามากราบไอ้เฒ่าอย่างเราดอก ไปเดี๋ยวนี้ ไป ตอนนั้นเราประหม่ากลัวท่านอาจารย์มั่นมากจนพูดอะไรบ่ออก บอกอะไรบ่ถูก มันสั่นเบิดทั้งตัวทั้งหัวใจ เสียงอาจารย์มั่นเพิ่นมีอำนาจมาก เสียงเพิ่นดังกังวานชัดถ้อยชัดคำ เราไม่รู้ว่าตนเองทำผิดอะไร ถึงได้ถูกท่านขับไล่ไสส่ง ตอนนั้นเราบ่ต่างอะไรกับถูกฟ้าผ่าแล้งลงกลางใจ เราบ่รู้จะทำอย่างไร ได้แต่ก้มลงกราบครูบาอาจารย์ อยากเห็นหน้าเพิ่นใกล้ๆ พอสบตาอาจารย์ใหญ่ เราสะดุ้งตกใจ มันเกิดอาการกลัวเพิ่นขึ้นมาอย่างจับจิตจับใจ หลังจากเหตุการณ์ที่สร้างความสะเทือนใจ หลวงปู่ชอบไม่ได้ตอบโต้ด้วยความโกรธเคือง ท่านไม่ได้คิดจะแก้แค้น หรือตั้งตนเป็นปฏิปักษ์กับผู้ที่ขับไล่ ทว่าในส่วนลึกของจิตใจ ท่านรู้สึกน้อยใจและเสียใจอย่างเงียบงัน นี่ไม่ใช่ความน้อยใจแบบคนโลกีที่เต็มไปด้วยอัตตา แต่เป็นความน้อยใจของศิษย์ที่จงรักภักดีต่อครูบาอาจารย์ ผู้ซึ่งท่านเคารพบูชาด้วยชีวิต ท่านตัดสินใจออกจากสำนักนั้น โดยไม่ได้มีพิธีรีตรอง ไม่เอะอะ ไม่บอกลาใครให้วุ่นวาย แค่หิ้วบริขาร เดินเท้าอย่างสงบเรื่อยไป จนถึงชายป่าใกล้แม่น้ำสงคราม ห่างจากป่าสามผงประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตร ที่นั่นคือที่พักอันเงียบสงบ ไม่มีเสียงพูด ไม่มีความวุ่นวาย มีเพียงเสียงธรรมชาติ ลมพัด ใบไม้ไหว น้ำไหลเอื่อยๆ กลายเป็นสำนักชั่วคราวที่กลั่นจิตของพระผู้ปฏิบัติให้บริสุทธิ์ยิ่งขึ้น นี่คือช่วงเวลาสำคัญที่หลวงปู่ชอบได้เผชิญหน้ากับใจตัวเองอย่างแท้จริง ในยามที่ไม่มีใคร ไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีการยอมรับจากภายนอก พระปฏิบัติย่อมได้เห็นความจริงของกิเลสภายในอย่างชัดเจน ความเศร้า ความน้อยใจ ความยึดมั่นในความดีของตัวเอง ล้วนปรากฏขึ้นทีละชั้น หลวงปู่ไม่ได้หนีความรู้สึกเหล่านี้ แต่เฝ้าดูมันอย่างสงบด้วยจิตที่มั่นคงในสติและสมาธิ หลวงปู่เคยกล่าวในภายหลังว่า การอยู่คนเดียวมันเหมือนการส่องกระจกเห็นใจตนเองชัดที่สุด ไม่มีใครให้โทษได้นอกจากใจเราเอง ช่วงเวลานี้เองที่ท่านได้ซึมซับธรรมะจากธรรมชาติอย่างลึกซึ้ง ป่าเป็นครู ความเงียบเป็นอาจารย์ ความทุกข์เป็นบทเรียน ขยายข้อธรรมที่เราได้เรียนรู้จากช่วงนี้ ไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์ การถูกขับไล่อาจทำให้หลายคน โกรธ เกลียด หรือเสียหน้า แต่หลวงปู่เลือก เงียบ และถอนใจเข้าข้างใน เปลี่ยนวิกฤตเป็นวิเวก แทนที่จะเห็นว่าเป็นการถูกทอดทิ้ง ท่านกลับมองว่าเป็นโอกาสทองของการฝึกจิต ความเคารพที่ไม่ต้องการการยอมรับ การปฏิบัติเพื่อถวายความเคารพต่อครูบาอาจารย์ ไม่จำเป็นต้องอยู่ต่อหน้า เมื่อใจตั้งมั่นแล้ว ที่ใดก็เป็นที่กราบ เรียนรู้จากความเงียบ ช่วงเวลาแห่งวิเวก เป็นบททดสอบที่ลึกซึ้ง เพราะไม่มีสิ่งใดมาปิดบังใจของตน เหตุการณ์ที่ดูเหมือนการถูกทอดทิ้ง กลับกลายเป็นประตูแห่งการภาวนาที่เปิดกว้างอย่างงดงาม นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้หลวงปู่ชอบเจริญในธรรมอย่างมั่นคง และเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้ปฏิบัติธรรมยุคหลังว่า แม้โลกจะไม่ต้อนรับเรา แต่ธรรมะยังคงเปิดประตูเสมอสำหรับผู้ที่เปิดใจ เหตุการณ์ที่หลวงปู่ชอบถูกขับไล่ แม้จะเป็นเรื่องในแวดวงพระกรรมฐานเมื่อหลายสิบปีก่อน แต่ถ้ามองลึกลงไป เราจะเห็นว่ามันไม่ต่างอะไรจากสถานการณ์ที่หลายคนต้องเจอในชีวิตประจำวันเลยครับ เราทุกคนเคยถูกปฏิเสธ เคยถูกเข้าใจผิด เคยถูกผลักออกจากที่ที่เรารัก และบ่อยครั้งความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจก็ไม่ต่างจากท่านตอนนั้นเลย ทั้งความน้อยใจ เสียใจ หรือรู้สึกว่าเราก็ทำดีที่สุดแล้ว ทำไมถึงเป็นแบบนี้ หลวงปู่ชอบไม่ได้ปล่อยให้ความรู้สึกเหล่านี้ลากใจไปตามกระแสอารมณ์ ท่านเลือกจะกลับเข้ามาฝึกใจ หลักธรรมสำคัญที่เราสามารถนำมาใช้ได้คือ ไม่ตอบโต้ทันทีด้วยอารมณ์ เวลาถูกตำหนิหรือถูกผลักออกจากสถานการณ์ใด ลองหยุดก่อน ไม่ต้องรีบแก้ตัวหรือปะทะกลับทันที เพราะการตอบกลับในขณะที่ใจยังไม่นิ่ง มักนำไปสู่ความบาดหมางที่ลึกกว่าเดิม ถอยออกมาดูใจตัวเอง เหมือนที่หลวงปู่เดินออกจากสำนักไปอยู่ป่าริมน้ำ เราเองก็สามารถถอยทางใจได้ โดยอาจจะไม่ใช่การหนีไปไหนไกล แต่อาจแค่ให้เวลากับตัวเอง นั่งเงียบๆ สงบใจ เพื่อดูว่าตอนนี้ในใจเรามีอะไรบ้าง โกรธ เสียใจ ยึดมั่นว่าตัวเองถูก แค่เห็นใจตัวเองชัดๆ ก็คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงแล้ว เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสฝึกจิต สิ่งที่คนทั่วไปเห็นว่าเป็นการถูกทอดทิ้ง หลวงปู่กลับมองว่าเป็นโอกาสทองสำหรับการวิเวกและภาวนา ชีวิตของเราก็เช่นกัน เมื่อมีใครไม่เข้าใจเราหรือไม่ต้อนรับเรา ลองเปลี่ยนมุมมองใหม่ว่า บางทีนี่อาจเป็นช่วงเวลาที่ธรรมะกำลังเปิดประตู ให้เราได้ฝึกใจอย่างลึกซึ้งก็ได้ ทำสิ่งดีโดยไม่ต้องการคำยกย่อง หลวงปู่ยังคงเดินจงกรม ทำสมาธิ ภาวนาอย่างตั้งมั่น แม้ไม่มีใครมองเห็นหรือรับรู้ สำหรับคนทั่วไป นี่แปลว่า เราสามารถทำความดีได้ แม้ไม่มีคนเห็น ไม่ว่าจะเป็นการทำงานเงียบๆ การดูแลครอบครัว การอดทนในสิ่งที่ยาก นั่นคือรูปแบบของการภาวนาในชีวิตประจำวันเช่นกัน รู้จักวางใจ ไม่ผูกเวร ไม่แบกไว้ ถ้าวันหนึ่งเราโดนใครขับไล่ ตัดสิน หรือเข้าใจผิด สิ่งที่สำคัญไม่ใช่การพิสูจน์ตัวเองให้เขาเชื่อทันที แต่คือการไม่ปล่อยให้ความบาดหมางมาครอบงำใจ การให้อภัยไม่ใช่เพราะเขาถูก แต่เพราะเราไม่อยากแบกไฟไว้ในใจตลอดเวลา ลองมองย้อนกลับไปในชีวิตของเรา มีกี่ครั้งที่เราเสียใจ เพราะคนอื่นไม่เข้าใจ มีกี่ครั้งที่เราตอบโต้ทันที แล้วก็ต้องมานั่งเสียใจภายหลัง และมีกี่ครั้งที่เราลืมไปว่า เราสามารถฝึกใจได้เหมือนหลวงปู่ การฝึกใจไม่ได้จำกัดอยู่ในวัดป่า ไม่จำเป็นต้องบวช ไม่จำเป็นต้องปลีกวิเวกไปอยู่คนเดียวในป่า แค่เรารู้จักหยุดและดูใจอย่างซื่อสัตย์กับตัวเองในทุกสถานการณ์ นั่นแหละคือการเดินจงกรมในชีวิตจริง หลวงปู่ชอบแสดงให้เห็นด้วยชีวิตจริงว่า ความเงียบและความมั่นคงในธรรม คือคำตอบของทุกความขัดแย้งภายในใจ หากเรานำหลักนี้มาใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นในครอบครัว ที่ทำงาน หรือความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ใจของเราจะค่อยๆเข้มแข็งขึ้น ไม่หวั่นไหวกับคำพูด หรือการกระทำของใครง่ายๆ และที่สำคัญ เราจะมีที่พึ่งอยู่ในใจตลอดเวลา ข้อธรรมสำคัญจากเรื่องฟ้าผ่าแล้ง เรื่องที่หลวงปู่ชอบถูกองค์หลวงปู่มั่นดุดดาและขับไล่ ดูเผินๆอาจเป็นเพียงเหตุการณ์ธรรมดาระหว่างอาจารย์กับศิษย์ แต่เมื่อมองลึกเข้าไป นี่คือแบบฝึกจิตขั้นสูงที่ซ่อนหลักธรรมไว้หลายประการ ได้แก่ หนึ่ง ความไม่ประมาทต่อธรรมและครูบาอาจารย์ หลวงปู่ชอบไม่ได้ตั้งคำถามหรือเถียงกลับเมื่อถูกตำหนิ ท่านกลับใช้เหตุการณ์นี้เป็นกระจกสะท้อนใจของตนเอง สอนเราว่าในชีวิตเราควรรักษาความเคารพต่อผู้มีพระคุณ และใช้คำตำหนิเป็นบทเรียนมากกว่าเป็นความเจ็บช้ำ สอง การยอมรับความจริงตามเหตุปัจจัย ท่านไม่ได้ฝืน ไม่ยึดติด ไม่บังคับให้สิ่งต่างๆ เป็นไปตามใจ เช่นเดียวกับชีวิต เราไม่สามารถควบคุมทุกสถานการณ์ได้ บางครั้งการถอยออกมาอย่างสงบ ก็เป็นหนทางแห่งปัญญา สาม การฝึกจิตท่ามกลางความเจ็บปวด แทนที่จะปล่อยใจให้จมอยู่กับความเสียใจ หลวงปู่เลือกจะตั้งใจภาวนาอย่างมั่นคง สอนเราว่า ความทุกข์ไม่ใช่ศัตรู หากแต่เป็นสนามฝึกใจที่แท้จริง สี่ ความตั้งมั่นในธรรม โดยไม่หวังการยอมรับ แม้จะถูกขับออกจากสำนัก ท่านยังคงทำความเพียรอยู่ใกล้ๆ อย่างเงียบๆ เตือนใจว่าเราสามารถทำความดี แม้ไม่มีใครเห็น ไม่ต้องรอคำชม หรือการยอมรับจากใคร ทุกวันนี้เรามักเจอสถานการณ์คล้ายคลึงกันในรูปแบบต่างๆ ถูกตำหนิในที่ทำงาน ถูกคนรักเข้าใจผิด ถูกครอบครัวหรือสังคมไม่ยอมรับ เรามีทางเลือกสองทางเสมอ จะโต้ตอบทันทีด้วยอารมณ์ หรือจะนิ่งดูใจแล้วฝึกภาวนาเหมือนหลวงปู่ชอบ เพราะแท้จริงแล้ว ความสงบไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า เขาพูดหรือทำอะไรกับเรา แต่อยู่ที่ว่าเราเลือกตอบสนองอย่างไร
ชีวิตคือบทเรียนยาวนานที่ไม่มีตำราเล่มไหนเขียนครบ บางบทเรียนมาในรูปของคำชม แต่บางบทเรียนมาในรูปของเสียงดุด่า หลวงปู่ชอบใช้เหตุการณ์ที่ดูเหมือนการถูกปฏิเสธ กลับกลายเป็นการเริ่มต้นของการภาวนาขั้นลึก หากเรารู้จักมองทุกเหตุการณ์ในชีวิตด้วยใจที่ไม่โกรธ ไม่ยึด และไม่หนี ทุกคำพูดที่ทำให้เจ็บใจ จะกลายเป็นบทเรียนที่ทำให้จิตตื่นรู้ ทุกการผลักไสจะกลายเป็นการนำเราเข้าใกล้ธรรมะมากขึ้น ธรรมะไม่ได้อยู่ห่างไกล แต่อยู่ในใจที่รู้จักเรียนรู้จากทุกเหตุการณ์